สองข้อที่จะทำให้คุณเป็นเด็กหรือเป็นวัยรุ่นตลอดไปครับ ข้อที่หนึ่งคือการที่คุณเป็นคนที่มีความฝันตลอดเวลาครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มนุษย์คนเราเนี่ยทำงานเพื่อใช้เงินตอนสิ้นเดือนแล้วไม่มีความฝันระยะยาวคุณก็จะเหมือนหุ่นยนต์ที่ตื่นแต่เช้ากินข้าวอาบน้ำไปทำงานกลับมานอนหลับชาร์จพลังแล้วตอนเช้าก็ตื่นเช้ากินข้าวอาบน้ำไปทำงานคุณก็จะกลายเป็นคนที่เหมือนเป็นหุ่นยนต์ชีวิตชีวามันก็จะหายไปดังนั้นการที่เราเป็นคนที่มีความฝันตลอดว่าปีนี้เราตั้งเป้าหมายอะไรสิบปีเราวางแผนชีวิตไว้ยังไงบั้นปลายชีวิตเราวางแผนเกษียณไว้ยังไงมันจะทำให้คุณดูเป็นคนที่กระตือรือร้นตลอดเวลาแล้วคุณก็จะดูเป็นเด็กครับอันนี้ข้อที่หนึ่งครับข้อที่สองก็คือการที่เราทานอาหารแล้วไม่มีพลังงานเหลือมันจะทำให้เราดูเป็นเด็กทำไมผิวหนังผมถึงดูกระชับเพราะว่าผมทานอาหารที่ไม่เกินความจำเป็นครับมันก็ไม่มีเซลลูไลท์ไม่มีไขมันส่วนเกินที่เอวทำให้หน้าดูเด็กเพราะว่าในเมื่อเราไม่มีไขมันที่หลงเหลืออยู่ไขมันเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดการอักเสบทั่วร่างกายการอักเสบเหล่านี้ทำให้คุณแก่เร็วดังนั้นคนที่อ้วนหน้าก็จะดูแก่เร็วคุณสังเกตไหมยิ่งใครที่อ้วนเร็วหน้าก็จะแก่เร็วริ้วรอยมาเร็วผมก็ร่วงผมก็หงอกได้ง่ายนะครับดังนั้นใครอยากดูเป็นเด็กนะครับเรื่องอาหารก็สำคัญนะครับอ่ะผมแถมให้อีกข้อหนึ่งการออกกำลังกายการที่คุณออกกำลังกายเสมอในทุกเช้ามันทำให้คุณเป็นแบบผมก็คือเป็นคนที่ดูแล้วผมจะอายุสี่สิบแล้วผมยังขยับตัวเร็วนะครับยังเป็นคนที่ดู smart ดูฟิตและ firm อยู่เสมอเพราะการออกกำลังกายมันทำให้กล้ามเนื้อทุกอย่างมันดูกระชับผมยังมีกล้ามผมยังมีกล้ามหน้าอกนะครับผมยังมีสัดส่วนที่ดีนะครับดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยากเป็นคนที่ดูเด็กนะครับอย่าลืมสามข้อนี้ครับความฝันอาหารและการออกกำลังกายนะครับแค่นี้มันก็จะทำให้คุณสามารถเป็นคนที่ดูเด็กเสมอได้นะครับใครชอบไอเดียสุขภาพแบบนี้เจอกันใน YouTube Facebook ไอ จี ที่ชื่อว่าหมอทีม Doctor Team และ TikTok ที่ชื่อว่าหมอทีมทีวีส่วนใครก็ตามที่บอกว่าเฮ้ยอยากลงรายละเอียดเพิ่มเติมอยากฟังหมอทีมแบบเข้มข้นเลยนะครับผมแนะนำคอร์สคอร์สหนึ่งนะครับเป็นคอร์สหน้าเด็กคอร์สหน้าเด็กนี่ผมทำแล้วแบบโหใส่ความรู้ไว้เยอะมากสำหรับคนที่สนใจอยากเป็นคนที่ดูเด็กนะครับดูหน้าเด็กแบบที่ผมเป็นอยู่เนี่ยจริงๆนะครับผมแนะนำคอร์สนี้นะครับคอร์สหน้าเด็กหรือคอร์สนี้มันเคยมีสองชื่อมันชื่อคอร์สหน้าเด็กหรือคอร์สลดหน้าแก่สิบปีคือคอร์สเดียวกันนะครับคุณสามารถขอราคาพิเศษจากทีมงานผมได้โดยการพิมพ์ตัว C แล้วก็ตัว F แล้วก็ใครฟังคลิปนี้คุณจะได้ราคาพิเศษนะครับจาก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเหลือแค่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทครับสำหรับคนที่สนใจพิมพ์ ซี เอฟ ไว้นะครับ